สวัสดีค่ะ Good News เรื่องดีๆเพื่อสังคมในวันนี้นะคะ กลุ่มทูขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับคุณภาพการศึกษาไทยในพื้นที่ห่างไกล โดยการมอบคอมพิวเตอร์ และสื่อการเรียนการสอนให้กับโรงเรียนบันนังสตาอินทรฉัตรมิตรภาพที่ สองร้อย ที่ระลึกสลอ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ผ่านมูลนิธิ เก้าคนละเก้าค่ะ กลุ่มทูที่นำโดยดรเนชนก วิภาตะศิลปิน ผู้อำนวยการด้านการศึกษาและวิชาการ บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน มอบสื่อการเรียนการสอนจากกลุ่ม ทรู ผ่านมูลนิธิ เก้าคนละเก้า โดยมีนายอาทิวราคงมาลัย หรือตูนบอดี้สแลม และทีมเป็นผู้รับมอบ คอมพิวเตอร์ สามสิบสาม เครื่อง สื่อการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ English Genius จาก True Click Live สื่อดิจิตัลเพื่อการเรียนรู้ ทรูปลูกปัญญา และโทรทัศน์พร้อมอุปกรณ์รับสัญญาณ True Vision และด้วยความสำคัญในเรื่องของการเข้าถึงการเรียนรู้ที่เท่าเทียม กลุ่ม ทรู จึงเร่งดำเนินการขนส่ง และติดตั้งให้โรงเรียนบันนังสตาอินทรฉัตรมิตรภาพที่ สองร้อย ที่ระลึกสรอ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา และการรับมอบในครั้งนี้ทางโรงเรียนจะนำไปวางแผนในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพให้แก่นักเรียนต่อไปค่ะ
สิ่งที่ผมคิดก็คืออยากอยากให้ น้องๆทุกๆคนเนี่ยมีโอกาสในการที่จะ เรียน ได้อย่างมีความเท่าเทียมกันและเสมอภาคกันมากที่สุด ใครก็ตามที่มีกำลังใครก็ตามที่มี พลังที่จะช่วยสานฝันช่วยต่อยอดให้กับให้กับน้องๆใครหลายๆคนที่ที่อยู่รอบๆตัวเขาเนี่ยให้ได้มี โอกาสมากขึ้นผมเชื่อว่าเรื่องการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ใช่เฉพาะคนที่อยู่เรียนอยู่เท่านั้นผมว่าสำคัญกับคนที่อย่างพวกเราที่จบการศึกษามาแล้วที่ทำงาน เราก็ควรจะส่งต่อด้วยเช่นเดียวกัน ทำอะไรได้เราควรทำในมุมของเรา
นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะในการร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือและผลักดันการศึกษาไทยให้เข้าถึงได้ในทุกพื้นที่อย่างเท่าเทียมและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วกลับมาพบกับ Good News ได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ